เนื้อหาต่อไปนี้เป็นเนื้อหาที่สำคัญมาก ถ้าเข้าใจเนื้อหาตรงนี้นะฮะ จะถือว่าทิศทางในการเรียนภาษาอังกฤษดี ดีมาก ๆ เลย ขอพากลับไปที่ The Bangkok Post ฉบับวันนี้อีกสักนิดหนึ่ง Deputy Prime Minister ประวิตรวงษ์สุวรรณ taking the helm of the ruling พลังประชารัฐ Party PPRP is being seen as a way of strengthening unity within the main coalition party เห็นไหมเหมือนกับที่เราเรียนมาหมดอะ The main coalition party แปลหลังมาหน้าเหมือนกันนะครับ plagued by แต่ว่าถ้าเราเรียนตอนนี้อยู่ยังแปลพวกนี้ยากอยู่ เพราะว่ามันมีลดรูป อย่างเช่น taking ก็เป็น adjective clause ลดรูป แล้วก็ plague ก็เป็น adjective clause ลดรูปเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นเนื้อหาที่สูงขึ้นไป ก็ว่าอีกแบบหนึ่ง แต่ในเนื้อหาทั่วๆไปอย่างนี้เราจะได้เรียนครับ ประวิตรวงษ์สุวรรณ is still respected นะฮะคุณประวิตรยังได้รับความเคารพ by military top brass จากใครจากผู้นำกองทัพและ maintains good ties เราเรียนตอนนี้คือ maintains เติม s เติม maintains เติม s ตรงนี้เติมที่คำใด อันนี้คือตัวที่จะอธิบายให้ท่านได้ทราบให้ผู้เรียนได้ทราบ maintains เป็นกริยา เป็นกริยาของใครของคุณประวิตรพลเอกประวิตรคู่กับใครคู่กับกริยา is เป็น present simple tense ถ้าเข้าใจตัวต่อไปนี้ จะถือว่าสำคัญและก็เป็นทิศทางในการเรียนที่ดีมาก ตั้งใจนะ Party political with หมายเลข 6 บวกด้วยนามคือ party parties เปลี่ยน y เป็น i เติม es อันนี้เป็นคำนามหรือกริยา เป็นกริยา นั่นแสดงว่าการเติม s es political observers เป็นเติม s เข้าไป แสดงว่าการเติม s es พูดตอนนี้นะ เริ่มเรียนนะ เติมได้ 2 ที่ด้วยกัน เอาง่ายๆเลย เอาง่ายๆเลยเราเอาหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์มาเป็นตัวแม่แบบว่าที่สอนนั้นนำไปใช้ฟังพูดอ่านเขียนได้ แน่นอน ผมขออนุญาตให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจก่อน เพราะหัวข้อนี้ก็คือการสร้างคำนามเอกพจน์เป็นพหุพจน์สับสน เพราะว่าอาจารย์ได้ไปพูดถึงทำไมกริยา กริยาคือคำว่า maintain ไปพูดทำไม ทำไมไม่พูดถึงคำนาม พูดถึงคำนาม มันก็ได้อยู่หรอกอย่างเดียว เติม s es ก็ได้อยู่หรอก แต่ว่ามันไม่ครอบคลุม เพราะมันเป็นอันเดียวกัน จึงขออธิบายดังต่อไปนี้ อธิบายว่าอย่างไร อธิบายว่าเช่นคำว่าเอาชุดแรกก่อนนะ ยังไม่ต้องไปดูข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 การเติม s es อธิบายตัวแรกก่อนในชุดนี้ เดี๋ยวถ้าเข้าใจคอนเซปต์แล้วที่เหลือก็จะง่ายขึ้นนะครับ กริยาในภาษาอังกฤษท่านผู้ชมขออนุญาตพูดถึงกริยาก่อนนะครับ ซึ่งเราจะได้เรียนในเนื้อหาต่อๆไป แต่มันไม่จำเป็นต้องคอยฮะ กริยาแท้ในภาษาอังกฤษ ผันรูปได้ 4 ช่อง ผันรูปได้ 4 ช่องนะครับ นี่ 4 ช่องปุ๊บ 4 ช่องคืออะไร เช่นคำว่า eat ท่านได้กริยาตัวใดมาบ้าง บางคนมาเรียนกับผมเนี่ยเขาได้ตัวเดียวเนี่ย ate เขาบอกมันคืออะไร เฮ้ยไม่รู้เรื่องอีกไม่ได้ เพราะการพูดเราจะใช้ tense เดียวไม่ได้ ate แล้วหนูจะไปท่องที่ไหนล่ะ ในนี้มีให้ ช่องที่ 3 คือ eaten นะครับ และช่องที่ 4 ผมบัญญัติเองก็เป็น eating เป็น gerund ทั้ง 4 ช่องมีชื่อเรียก ช่องที่ 1 เขาเรียกว่า simple form ช่องที่ 2 เขาเรียกว่า past form ช่องที่ 3 เขาเรียกว่า perfect form หรือ past participle form ช่องที่ 4 เขาก็เรียกชื่อเหมือนกัน มันก็มาจากที่เดียวกัน เรียกว่า present participle form หรือ gerund form หรือ ing form อันเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันจึงต้องเป็น 4 ช่องอย่างนี้จึงจะถูกต้อง ความจริงช่องที่ 1 ในภาษาอังกฤษก็ไม่มีหรอก ช่องที่ 2 ก็ไม่มีช่องที่ 3 เรามาพูดเองว่าช่องที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 อาจารย์นเรศจะเพิ่มช่องที่ 4 เข้าไปจะเป็นอะไรถูกไหมฮะ respect มาดูตัวนี้เราดู respect นะ ช่องที่ 1 respect respect เคารพ ท่องจำศัพท์ด้วย respect ed ส่วนมากจะเติม ed 100 กว่าคำที่ให้ไว้ในหนังสือเล่มนี้เป็นแบบนี้นะ เปลี่ยน go went gone going cut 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 อะไรก็ว่าไป กลุ่มนี้มีอยู่ประมาณ 150 คำนะ อยู่ประมาณนี้ 150 คำ ถ้าท่องกลุ่มนี้ได้หมด ก็จะเป็นกลุ่มเติม ed คราวนี้ เราเรียกว่า regular verb ถ้าช่องที่ 2 เติม ed ท่านผู้ชมครับ ช่องที่ 3 ก็จะเติม ed 2 กับ 3 จะเติมเหมือนกัน แล้วก็ respecting เอาช่องที่ 1 มาเติม ing ก็เป็นช่องที่ 4 ชุดนี้มีนับไม่ถ้วนเยอะมาก ชุดแรก 150 คำโดยประมาณอาจจะ 160 70 นี่แหละไม่เกินไม่ถึง 200 เรียกว่า irregular verb ช่างมันเถอะอย่าเพิ่งไปจำเลย อย่าเพิ่งจำตอนนี้ยังไม่ต้องไปเดือดร้อนกับเรื่องเหล่านั้น ตัวที่ 2 เอากริยาในหนังสือพิมพ์ The Bangkok Post วันนี้ก่อนนะครับ maintain เนี่ยเห็นไหมที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ให้เรียนเข้าใจก่อน ตอนนี้พูดถึงคำนาม แต่ว่าอธิบายในเรื่องของกริยาอยู่ เกี่ยวอะไรกัน เกี่ยว maintain รักษาคงไว้ maintain เติม ed ช่องที่ 2 เติม ed ช่อง 3 ก็ต้องเติม ed ช่องที่ 4 ก็เป็น maintaining ก็เป็น ing มีเท่านั้นแหละ ท่องจำได้เอามาใช้ให้เป็น maintaining รักษาคงไว้เป็นกลุ่มที่เติม ed เรียกว่า regular verb มีเยอะแยะนะ observe ก็มีนี่ observe observe เป็นกริยานะ แต่เติม observer เข้าไปมันเป็นนาม govern ก็เป็นกริยานะนี่เติม ment เข้าไปมันเป็นนามเท่านั้นเอง มันมีกริยา 4 ช่องอ่ะให้ผมทำให้ดูก่อนเนาะวันนี้คลิปนี้จะพูดถึงที่เติม s es จึงต้องอธิบายเยอะหน่อยเพราะคอร์สนี้ก็คือพื้นฐานปูพื้น เมื่อปูพื้นโอ้มันจะเรียนยากมากก็ไม่ได้ต้องไปทีละลำดับ govern แปลว่าปกครอง เติม ment เข้าไปก็แปลว่าการปกครองหรือรัฐบาลนะคนที่ได้ปกครองก็เป็นรัฐบาลปล้นมาก็ได้ ก็ถือว่าเป็นรัฐบาลเพราะปล้นมานี่นะฮะ govern ข้อช่องที่ 2 เป็น government ไม่ใช่ก็ govern นี่แหละ แต่เติม ed มันเยอะมาก ถ้าช่องที่ 2 เติม ed ช่องที่ 3 ย่อมเติม ed ช่องที่ 4 ก็จะเป็น governing มันมีวิธีใช้นะ เดี๋ยวอธิบายไปทีละลำดับให้ท่านผู้ชมได้ทราบ อันนี้เป็น regular verb observe observe ก็คือเป็นนั่งอ้าปากไม่ใช่ ไปคอยสังเกตดูเขา observe นะครับ ช่องที่ 2 ก็จะเป็น observe นี่ฮะเติม ed นี่ช่องที่ 3 ก็ต้องเติม ed ช่องที่ 4 ก็ observing ing เลยนะ นี่ครับ เห็นไหมทุกตัวใช้ได้หมดเลย ensure ก็เป็นนะครับ วางไว้หลังตรงนี้ได้หมด เอาพอแค่นี้ก่อน ชุดนี้เราเรียกว่าอะไรครับท่านผู้ชมเราเรียกว่ากริยานะครับนี่ไม่เรียกว่ากริยา ที่จะพูดต่อไปนี้ก็เพราะว่ามันมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือคำนาม คำนามเช่นคำว่า book อันนี้เป็นนามนะครับ แต่ว่า book เนี่ยเป็นกริยาก็ได้ แปลว่าจอง จองตั๋วอะไรพวกนี้เป็นกริยา แต่เราพูดถึงในฝั่งซ้ายมือนี้เป็นนาม ท่านฟังผมก่อนเราเรียนเรื่องนามมา นามมีกี่อย่างนะครับ นามมีสองอย่างคือนามนับได้ กับนามนับไม่ได้ ผมยกขึ้นมา pen เป็นนามนับได้ black pen ก็ยังเป็นนามนับได้ ผมยกขึ้นมาปุ๊บเป็น money นะ money มันไม่ได้บอกว่าเป็นเงินของใครนะนี่เงินเยอะนี่ฮะเห็นไหมก็มีดอลลาร์ด้วย และจริงๆแล้วมีเงินหลายสกุลเงินแต่ว่าไม่ได้นำมาโชว์ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่าเอาคนไทยเขาประเภท sensitive มากเลยนะ เห็นคนโชว์เงินโชว์อะไรไม่ได้นะ เขาจะไม่ค่อยพอใจ เขาก็อยากได้เงินนั่นแหละ แต่เขาไม่ค่อยพอใจ ไม่ใช่มีเยอะหรอก ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะอวดอ้างกัน เราไม่รู้จะถามว่าอะไรเงินมันนับไม่ได้ เมื่อนับไม่ได้เราก็ไม่เอามา ในตรงนี้นะครับ เติม s ได้ไหมไม่ได้ นี่ไม่ได้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวเขารู้เอาเป็นสื่อการสอน money นับไม่ได้ ไม่สามารถเติม s es ได้ นี่เราเรียนมาถูกไหมครับ แต่ book เอกพจน์นี่ มันไม่มีช่องนะ ก็ถ้าเปลี่ยนเป็นพหูพจน์คือหลายอัน นามนับได้แบ่งเป็น2อย่าง หนูยังจำไม่ได้เลย นี่จำไม่ได้ใช่ไหม อาจารย์นเรศรอบคอบเสมอ อ๋อ หมายเลข1มันแบ่งออกเป็น2ซีก countable noun กับ uncountable noun จึงต้องสอนทีละหน่อยละหน่อย ใจเย็นๆ ไปเย็น ปู่ย่าตายายก็สอนช้าๆ ได้พระเล่มงาม สมัยก่อนเราบอกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก ถูกไหม เพราะปลาตัวใหญ่ๆ เสียใหญ่ๆ เขาก็ฮุบสมบัติของคนเล็กๆได้ โดยการใช้ระบบกลไกเศรษฐกิจ ทุกวันนี้ปล้นเอา อย่างที่สองก็คือ ปลาทุกวันนี้ไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กแล้ว ปลาเร็วกินปลาช้า เอ้ยกูจะตัวใหญ่เท่าไหร่ก็ตาม ถ้าคุณช้าคุณโดนฮุบหมด ไม่เกี่ยวกับใหญ่ ดูเทคโนโลยีสิ เทคโนโลยีมันมาเร็วมาก มันกินหมดเลย แป๊บเดียว รวยมหาศาล จากยากจนยาจกอยู่แท้ อย่างแจ็คมา ปึ้งเดียวครับ มาถูกทาง รวยแบบทะลุขึ้นไปเป็นระดับต้นๆของโลกเลยอย่างนี้ครับ แล้วก็อยู่อย่างคือมันผลิตเงินไปเรื่อยอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะนั้นผมก็หวังว่าสิ่งเล็กๆที่ผมสอนเนี้ยมันจะนำไปสู่การแตกแขนงเป็นกิ่งใหญ่ของท่านผู้ชม แล้วก็ผลิตผลหมากรากไม้หรืออะไรก็ตามแต่เป็นเงินเป็นทองให้ท่านอย่างไม่หยุดนิ่ง เป็น machine เป็น money machine เป็นเครื่องจักรเงินเลยนะ ให้ท่านตลอดไปเนาะแต่ต้องอดทนในการเรียน หนังสือเล่มเดียวเป็นหลายเล่มท่านผู้ชมดู เป็นหลายเล่มเป็นเติม s โดยมากเป็นอย่างนี้ เอาโดยมากก่อนเป็น books เติมฝั่งนี้เติมที่คำอะไรโปรดทำความเข้าใจให้ดีก่อน ทั้งหมดนี้เป็นอย่างนี้เห็นไหมที่ผมวงกลมไว้ข้างบนมันเติม s es วงกลมสีแดงก่อนนะเด็กบอกว่าขอที่เป็นสายรุ้งบอกเขาบอกว่าเป็นสายรุ้ง เป็นสายรุ้งอันนี้เป็นนามเติม s อันนี้เป็นนามเติม s es ไว้ให้นะครับ เป็นพหูพจน์อันนี้ก็เป็นนามแต่ว่า มันเป็นนามนับไม่ได้เป็นนามนับได้แต่ว่าเป็นเอกพจน์ เราเอาเฉพาะที่เป็นเติม s es เป็นนามนับได้พหูพจน์นะครับ อย่างเช่นข้อนี้ท่านนึกถึงอะไรได้อีก เรานึกถึงเนี่ย carpenter ไม่เอาเราจะเอา computer คอมพิวเตอร์กี่เครื่องเครื่องเดียว หลายเครื่องเป็นอะไรเป็น computers วิธีเติมเหล่านี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อเพิ่มเติมนะครับ computers teacher ได้ไหม teacher ได้นะครับ teach เติม er เข้าไปเป็นคนแปลว่าผู้สอนหรือครู ถึงเป็นครูรู้วิชาปัญญามาก ไม่รู้จักใช้ปากให้จัดจ้าน เหมือนเต่าฝังนั่งซื่อหือรำคาญ วิชาชาญมากเปล่าไม่เข้าทีนะมันมีสูตรมีอะไรเยอะแยะอยู่นะ วันนี้เขาเชิญไปประชุม ในฐานะที่ปรึกษาสมาคม การศึกษานอกระบบมั้ง แต่ว่า หาเหตุผลไม่ไปเพราะอยากสอนหนังสือ เดี๋ยวจะก็มีคอร์สออนไลน์ของเด็กต่ออีกผมไม่ว่างครับพี่ ไม่ไป เสียเวลา เราอยากสอนผมอยากสอนอย่างนี้ให้ผมไปได้ยังไงผมบอกผมไม่ว่างแต่ผมเขียนอะไรให้หมดแล้วนะเขียนไปส่งท่านหมดแล้วท่านบอกว่าถ้าโทรเข้าถ้าเขียนเข้ามาตอบพี่ด้วยนะครับ ก็เลยขออนุญาตเปิดไว้ก่อนท่านบอกว่าให้ปิดเสียงหน่อยเพราะว่าผมเปิดไลน์เปิดอะไรไว้บางครั้งมันดังใช่ไหมฮะต้องขอประทานอภัยอ้าวเดี๋ยวไม่จบคลิปคลิปจะยาวเกินไปนะครับชุดนี้เราว่าด้วยเรื่องของ การเติม s es ด้านบนนี้จะว่าด้วยเรื่องการเติม s es ของคำนามแต่ผมบอกว่าสอนช้าๆนำเสนอ2อันคู่กันทั้ง present simple tense และก็ คำนาม คู่กันไป แต่ตอนนี้จึงบอกว่ามันเติม s es ในภาษาอังกฤษเติมได้กี่ที่โอ้เรื่องยาวเลยเอาอีกสักตัวหนึ่งมีคำว่า driver แปลว่า drive แปลว่าขับเติม er เข้าไปก็เป็นคนขับ driver หลายคนก็ต้องเติม s เข้าไปนะครับ watch นาฬิกาข้อมือหลายเรือนข้อนี้เติม es ให้มีสักตัวหนึ่ง ชุดนี้เห็นไหม มันมีเติม s es 2 อันท่านผู้ชมดูนะครับนี่ฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้จากนามเอกพจน์กลายไปเป็นนามพหูพจน์ 90% มั้ง 95% แล้วกัน ด้วยการเติม s es ต้องเป็นนามที่นับได้หรือนับไม่ได้นับได้ซึ่งมีกฎที่จะว่า1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปนี้ ทันนะคำนามทั่วไปเนี่ยเขาจะมีเติม s es เมื่อทำให้เป็นพหูพจน์ซึ่งจะว่าต่อไป อันที่หนึ่งแต่ว่าด้วยเหตุที่ไอ้เติม s es มันไม่ได้เติมที่คำนามอย่างเดียว จบตรงนี้ปุ๊บนามเอาไปทำหน้าที่เป็น หมายเลขหนึ่ง อย่าผิดพลาดอย่าผิดพลาดไม่ใช่เรียนแล้วปล่อยทิ้งเรียนแล้วก็เรียนเข้าใจแต่ไม่นึกถึงโครงสร้างที่ใช้งานไม่ได้ ผมไม่ยอมนี่คนที่เรียนกับผมต้องเก่งเขาไม่ได้เอาผมไปแข่งกันหรอก เราก็ต้องผลิต ผู้เรียนลูกศิษย์เราไปแข่งเขาลูกศิษย์เราสอบได้เยอะเขาก็พูดในทางที่ดีกับเราสอบไม่ได้เขาก็ด่าเราเหรอด่าทำไมอ่ะ <laughs> ถูกไหมเพราะฉะนั้นเป็นหมายเลขหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์ใช่เป็นประธานจะพูดถึงตัวนี้เป็นหลักเพราะตัวข้างหลังมันไม่มีผลอะไรเลยมันมีเท่าไหร่ก็วางอยู่แค่นั้นเช่นมันเป็นพหูพจน์ก็วางเป็นพหูพจน์เป็นเอกพจน์ก็วางเป็นเอกพจน์แต่ตอนนี้เราพูดถึงหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขห้าถูกไหมหมายเลข5คือกริยาตอนนี้พูดถึงกริยาแท้ที่ผันรูปได้4ช่องยกตัวอย่างให้เห็นอย่างนี้ กริยาแท้ที่ผันรูปได้4ช่องช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4ตามนี้ตามนี้ ท่านดูนะ ท่านดูนะ กริยาที่ผันรูปได้ 4 ช่อง ท่านได้กี่ตัว ผมจะให้ไว้เยอะแยะ เอาไปวางเป็นหมายเลข 5 สมมุติเอาตัวนี้มาวางเป็นหมายเลข 1 driver คนขับรถ driver เป็นประธานหมายเลข 1 ถูกไหม เอาไปวางไว้หมายหน้าหมายเลข 5 eat มาสิ eat ท่านดูนะ eat หมายเลข 1 นี้คนขับรถกี่คน คนเดียวใส่ a ซะเลย คนเดียวอย่าไปยุ่ง เมื่อเป็นคนเดียวคำนามจึงไม่เติม s es ค่อยๆเรียน เมื่อเป็นคนเดียวคำนามไม่เติม s es กริยา eat แกชอบกินอะไร ปึ๊ก ช่องที่ 1 เราได้โครงสร้างตัวนี้ที่จะสอนคู่กันว่า ประธานบวกช่องที่ 1 เราเรียก tense นี้ว่า present simple tense ผมเขียนตัวนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะทับตัวอย่างเรา present นะ เดี๋ยวจะสอนชุดนี้ต่อไป แต่วันนี้ให้รู้ก่อน ใช้อย่างนี้ถูกไหม ไม่ถูก แม้แต่คอมพิวเตอร์มันยังรู้เรื่อง สมมุตินะ สมมุตินะ a driver eat papaya a mango แล้วกัน mango every day มันต้องบอกแล้วว่ามันต้องผิด คอมพิวเตอร์มันยังเก่งอยู่ ไม่ขึ้นเว้ย ทำให้เราเสียหน้าหมดเลยนะเนี่ยทำไมไม่บอกว่าผิดอ่ะแต่ก็ต้องบอกนะ แต่ว่าเขายังไม่ขึ้นเฉยๆนะครับ eat จะต้อง คอมพิวเตอร์นี้ไม่ดีเลยเดี๋ยวจะขายซื้อเครื่องใหม่ driver เป็นประธานเอกพจน์ฟังให้ดี หมายเลข 1 ก็คือคำนามเป็นหลัก นามมี 2 ชนิด เอกพจน์กับพหูพจน์ ถ้านามเป็นเอกพจน์ ปึ้ง driver เป็นเอกพจน์ กริยาใช้ช่องที่ 1 ตรงนี้ ตรงนี้ ทุกตัวในโลกมนุษย์นี้ ทุกตัวยกเว้น verb to be กับ verb to have ยกเว้น verb to be กับ verb to have verb to do ล่ะ verb to do เติมเหมือนกัน กริยาจะต้องเติม s es ส่วนวิธีการเติม s es ผมจะว่าต่อไป ตอนนี้ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เติม s ตรงนี้ ท่านทันไหม ประธานจะยาวเท่าไหร่ก็ตาม เช่นคำว่า <clears throat> an diligent a diligent diligent driver driver ก็ตัวเล็กลง driver ประธานยังเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นหมายเลข 1 หมายเลข 2 หมายเลข 4 ตามไหนพูดหมายเลขนี่คืออะไร คือหมายเลขนี้ อยู่หน้ากริยา โอเคไหมอยู่หน้ากริยา เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นประธานเหมือนเดิมนะครับ Eat ยังต้องเติม s เหมือนเดิม ข้อมหัศจรรย์ก็คือ การเติม s es เหมือนกันกับคำนาม mango in his car <clears throat> is a mango ท่านแต่งอย่างนี้ได้เลย in his car in his room อะไรก็ตามแต่นะครับ เห็นไหมต้องการให้ท่านรู้ตัวนี้อ๋อการเติม s es มันสามารถเติมได้ที่ทั้งคำนามตึงจากเอกพจน์นับได้เป็นพหูพจน์ ต้องการอธิบายอย่างนี้ อย่างที่สองมันเติมที่กริยา แต่มันมีความแตกต่างกัน ฟังชุดสุดท้ายก่อนจะปิดคลิปตรงนี้ นามนับได้เอกพจน์ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ นามนับได้เอกพจน์ตามตัวอย่างนี้ เปลี่ยนเป็นพหูพจน์ได้ด้วยการเติม s ส่วนวิธีการเติมค่อยมาว่ากัน และเติม es ที่นามอยากได้เป็น driver หลายคน เราก็จะได้คำว่า drivers ลงท้ายด้วย s ลงท้ายด้วย r เติม s เข้าไป จากคนเดียว a เป็นหลายคน ข้างหน้าจะใส่ many ก็ได้ many lazy driver คนขับรถขี้เกียจจำนวนมาก ก็แล้วแต่แปลเหมือนกับที่เราเรียนมา เพราะฉะนั้น drivers เติม s eat กริยามาจากช่องที่ 1 ตรงนี้ เติมไหม ไม่เติม s es eat papaya กินลูกเดียวมันลูกใหญ่ in the room ทันไหม นั่นแสดงว่าการเติม s es เติมได้สองที่ ที่ที่หนึ่งก็คือเติมที่คำนาม จากนามเอกพจน์กลายเป็นพหูพจน์ นามเอาไปทำอะไร เอาไปเป็นประธาน และเติมที่กริยาแต่ต้องเป็นกริยาช่องที่หนึ่งเท่านั้น เราเรียก tense นี้ว่า present simple tense เมื่อประธานเป็นเอกพจน์เท่านั้น ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ล่ะ อย่า อย่า อย่ายุ่ง อย่าเติมเป็นอันขาด ออกข้อสอบอย่างนี้ พูดอย่างนี้ I ไม่เติม you ไม่เติม ถือว่าเป็นพหูพจน์ เช่น My children play game in the morning. My friend speaks English. My mother watches television every day. เฮ้ย ก็แต่งประโยคได้นี่ ถูกต้องครับ ชุดนี้ให้ท่านรู้แค่ว่า การเติม s es เติมที่ 2 กลุ่ม 1 เติมที่คำนาม นับได้ จากเอกพจน์เป็นพหูพจน์เติม s es นามเอามาทำหน้าที่เป็นประธาน ถ้ามันเป็นเอกพจน์ กริยาที่เป็น action verb ทั้งหลาย จะต้องเติม s es เฉพาะกริยาที่เป็นช่องที่ 1 เท่านั้นนะครับ ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ไม่เกี่ยว เพราะมีวิธีใช้ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการเติม s es ดูที่ประธานด้วย ถ้าใช้ช่องที่ 1 ไม่มีอะไรนำหน้า เช่นคำว่า the driver eats ต้องออกเสียง s ตรงนั้น ถ้าเป็นกริยาบางตัวเช่น teach a teacher teaches เติม es แต่วิธีการเติม s กับ es ทั้งที่คำนามและกริยา ตอนนี้วิธีนะ วิธีการเติม s es ทั้งที่คำนามและกริยา เขาทำอย่างไรเหรอคะ นั่นคือสิ่งที่เราจะตามไปดูพร้อมยกตัวอย่างประกอบ และพาทำแบบฝึกหัดในเรื่องของการฝึกพูดคู่กันไปด้วย สักครู่กลับมาที่การเติม s es ที่คำนามกับการเติม s es ที่กริยาช่องที่ 1 ประธานเป็นเอกพจน์ ประโยค present simple tense ครับ